ตาเล่าเลยเว้ยบอกนะ
ฟ้าบอด
กินจนว่าเบิดกินจนว่าอิ่มจังสิมาลงเฟซ
มันก็ลืมมันก็คือพ่อ มากินข้าวจ้าพี่น้อง
มาแม่นี่หน่อยมานั่งนี่ละแม่
ตำบักหุ่ง ตำแตง บน แกงบอนมามาแซ่บๆผักสดผักสด
เป็นตาไม่ใช่เลย
สิเว้าฟังแม่บัว
ผักสดอืม
ไว้ข่อยกันโทรมันยังมื้อแลง มีงานอะไรเหรอเห็นแม่บัวอันอันอิหยังเฟซไปเฮ็ดหยังไปนี่โอ้ยมันบ่เห็นมีเบียกมันบ่มันบ่มีเบียกไปหาตะเฟซหันเฟซนี่ไปหันไปนี่
อืม
แล้วว่าเราเห็นคือ
อ้าวเขาจะกินสดไหม
เห็นว่าเจ้า
ยันก้อนลาบก่อน
อืมอืม
กินสักก้อน
อัน
หมูนี่อิ่มเหมือนเราเด้
กินบ่ได้จะไปกิน
อิ่มแล้วแซวนี้ดิเอออิ่มแล้วก็สิแซวนี้
กินละแซวนี้ไปโลดสิเมียนพระเขาบัน ผู้มาที่หลังกะผู้มาที่หลังกะล้างถ้วยล้างชามซะเนาะ
ที่รักกันแต่กินลูก
อิ่มเอ้ยอิ่มก่อนเลย
เออ
กินขนมกิน เออ
แซ่บแซ่บอาหารผักผักสดผักสด
ไปหัวรถบักไอ้นั่นตกน้ำตั้ง จี พี เอส นำทาง
ตัวตั้งเลย
โอ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็บอกไปว่า จี พี เอส
โอ้
ว่าสิตรงไปว่ามัน
อีซิลีอ่ะ
ลงน้ำเนาะ
เสรีลงทาง
อีซิลีมันพาหลงทาง
เออ
เสรีลงทาง
ตกน้ำท่วมในรถเนี่ยใครอยู่คนออกมาท่าน
อี
แสดงมันแสดงมันสวยได้โทรศัพท์ก็ได้
เฮ้ยบ่ทันละ
ตัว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 ขึ้น
อืม
ไปยังสิบ่ตัว
ตัวเขาขึ้นเขาขึ้นดอยไปไปทางพุ่น วันนี้ทางลงไปมันขึ้นมา
ว่ามันแน่นอนว่าจี พี เอส
เอาอันเล่นอัน
แต่บ่แน่นอนตัว
อันบอกบอกเขาเล่นอันเล่นแอบแอบแอบทางไปมันเป็นสะพานหักไว้
กินข้าวนม
เออ
เป็นสะพานนี่ลงทางใต้แม่นี่
เออ
ลงทางใต้เป็นแม่น้ำเนาะ
พี่น้อง
มาเล่นวัวไปมาไปเบรกกันว่ามันหัวตัดกันเหรอเว้ย
พี่น้องพี่น้องมากินข้าวมากินข้าวงายนำกันจ้าหลายๆคน
มื้อนั้นข้อยไปบางแสน ไปหลง วางอยู่คืนขึ้นพุ่นแหล้วหลงในกรุงเทพมันพาไป
ไม่เลย มันถูกปากมันหามาบ่ได้
น้อยน้อยเนี่ยมันก็บอกเฮาไปเข้าไปเบิดเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
กินข้าว มาเล่นมาเล่น มาเล่นมา
เออนอกจากว่าเฮาหลงแล้วมันบอกว่าเฮาหลงทางให้กลับไปไหมซั่นแค่นี้
มาเล่นกันมาอยู่นำกันหากินข้าวกินข้าวซุ่มกัน
นี่ก็บอกว่าเลี้ยวไปคือเก่าแต่เพิ่นก็คือไปคือเก่าเนาะ
กินข้าวซุ่มกันผักสด เก็บจากสวนใหม่ๆ
จี พี เอสก็ได้
เก็บมาจากสวนใหม่ๆจ้า
เขาพาไปเที่ยวเชียงคานปีกายเลย
ได้
ตัวไปไป ทางตันบ่ สลี
ตลาดสิริอันพาไป
สลีพาไปจนว่าตันอันทางตันว่ะ อันหัว
ตัวข่อยมาจากภาคใต้ตัวข่อยแล่นเขาอัน ตัวข่อยแล่นเขาสนามบินพุ่นเนาะ สามคนเหรอ
มาตวัดอันหลวงพ่อโจ ลุงเชียงน้อย พระพ้อง เฮาอันเขาเส้นนี้ เฮาสิไปพุ่นเด้ออกคือบขสเก่าเฮาเด้
อยู่ที่เรา ของขาดการพาเลย
เจ้าอยากไปติฮือเจ้าหลง
นอนอยู่อยู่ซื้อหลายมันบ่อยากเลยบ่กิน
ข้อยอยากไปเมียงแล้วก็จัง